สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าถุงสวยๆพร้อมใส่ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าขารูปแบบนี้นะคะ ผ้านะคะที่นำมาตัดเย็บในวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์เนื้อผ้ามันเงานะคะ คุณลูกค้าขาเงานะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าสวมใส่ออกงาน สวมใส่ออกงานได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณลูกค้าขาเหลือสีละหนึ่งผืนเท่านั้น มีสีละหนึ่งผืนเท่านั้น จะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีแดงค่ะ สีม่วงค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขารอบเอวที่ใส่ได้ใส่ได้ตั้งแต่รอบเอว ยี่สิบสี่ ไปจนถึงรอบเอว สี่สิบสี่ นิ้วเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาจากปกตินะ คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสีชมพูค่ะสีแดงจ้ะ สีม่วงค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชม เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมด้วยนะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อย คุณลูกค้าขาผืนใหญ่มาก ผืนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้านะมีสีละหนึ่งผืนเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นโปรนะคะล้างสต็อกให้เลยนะคะ จัดโปรล้างสต็อกให้เลยคุณพี่จ๊ะคุณพี่ชอบ คุณพี่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณพี่คะราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะชอบผืนไหนคะชอบสีไหนเลือกซื้อได้เลยคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย มีสีละหนึ่งผืนเท่านั้น มีสีละหนึ่งผืนเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขามีสีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ คุณลูกค้าขาต้องขอบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะ วันนี้ค่ะจัดโปรนะคะโละล้างสต็อกเลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ คุณลูกค้านะคะ สามารถสวมใส่ออกงานได้เลย คุณลูกค้าขางานบวชงานแต่งเนาะงานบวชงานแต่งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ คุณลูกค้าขาสวยนะเนื้อผ้าเรียบเนียนค่ะ ใส่สบายคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนใส่สบายนะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เนาะอยากได้ผ้าถุงนะคะ เตรียมไว้ใส่ออกงานเนาะคุณลูกค้าขาหรือว่าสวมใส่ไปวัดทำบุญด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้